ใครมาก่อไฟไว้เนี่ย อืม คนข้างหลังเหมือนจะเป็นลุงมั่นหรือเปล่า
ไอ้กิจ ดีแล้วที่ข้าอยากให้เจ้ามา
ครับผม ผู้นำพงษ์ครับ สวัสดีครับ
จับตัวไอ้มั่นไว้แล้ว
เอ้า
ที่ข้าทำไป ข้าเป็นห่วงลูกสาวข้า
ลุงมั่นไม่ต้องเป็นห่วงจำปานะครับ
เพราะเจ้าเป็นห่วงผิดแบบนั้นไม่ได้
ลุงมั่นเป็นห่วง
เจ้าจะทำร้ายคนของข้าไม่ได้รวมถึงคนอื่นด้วย
จริงผมมาเถอะครับ
ข้าไม่บอก
ลุงมั่นถ้าลุงมั่นไม่บอกความจริงผมนะลุงมั่นก็จะถูก ลงโทษโดยการขังคุกนะครับ
ข้า ได้
ก็ ให้ผู้นำพงกับ
ไม่
ลุงมั่นเนี่ยคุยกันให้
นั่นแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ผมไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผม มีคำสั่งนะให้มาที่นี่ เพราะว่าผู้นำพงเนี่ย บอกว่าให้ผมมาที่นี่ หลังจากที่ผมเนี่ยไปส่งองครักษ์มาเมื่อวันก่อนนะ ผู้นำพงบอกว่าให้ผมมาที่นี่อีกสักวันสองวันเขาจะมีอะไรให้ผมดูผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เขาแค่นัดให้ผมมาที่นี่ แล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่า ให้ผมตัดสินใจนะว่าจะเอายังไง ว่าจะปล่อยไว้หรือ จะให้รับโทษนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน เพื่อเป็น กำลังใจให้ผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมชายกิจเรื่องของผีให้ผมด้วยนะครับทุกคน พร้อมแล้วก็เรารีบเดินทางไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มเดินทางจะไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะ ซึ่งทุกคนครับ ถ้าวันนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ยินเสียงองครักษ์คนนั้นเนี่ย องครักษ์อาจจะ ไม่มีชีวิตรอดอยู่ นะ ก็ดีถือว่าองครักษ์คนนั้นเนี่ยยังมีบุญอยู่นะ ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ผมเองก็ตกใจนะ ไม่คิดว่าลุงมั่นจะเป็นคนแบบนี้ด้วยซ้ำ เราเนี่ย ก็ เสียใจนะที่ลุงมั่นทำแบบนี้ลงไป เขาไม่คิดหน้าคิดหลังเลยว่าคนข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกยังไงที่ทำแบบนี้ลงไปนะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ย เข้าใจด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้จะ คือผมเนี่ย ไม่ได้ว่าอยู่ข้างลุงมั่นนะ ก็อยากให้ทุกคน ตัดสิน ผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมเดินมาได้สักพักละ อีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคน ก็จะถึงทางเข้า ประตูเมืองลับแลแล้วนะครับทุกคน ผมเองก็ต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะ เกิด มีอะไรเข้ามากระทันหันเนี่ยจะได้ตั้งตัวทันนะครับทุกคน ไม่แน่อาจจะเจอลุงมั่นโผล่ออกมา โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ ผมจะถ่ายเป็นบางช่วง เพราะว่าผมเองต้องเดินขึ้นเนินเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ ไป โอเคครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็เดินมาถึง เนินที่สูงๆแล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานเนี่ย การเดินมันก็จะอาจเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เดินขึ้นเนินแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ร่างกายมันอาจจะปรับสมดุลไม่ทันนะครับทุกคน ดูดิทุกคน คือตอนนี้เนี่ย เขียวนะ ธรรมชาติเขียวมากๆ โอเค ก็ตอนนี้นะทุกคน ผมจะเดินขึ้นไปอีกหน่อยนึงก็จะถึง หินค่อนข้างสูง แล้วก็ มองเห็นวิว ข้างล่างเนี่ย ผมจะไปนั่งพักตรงนั้นสักครู่นึงก่อน เพราะช่วงที่ผมเดินทางมาเนี่ย ผมเองก็ ยังไม่ได้ นั่งพักตรงจุดไหนเลยนะ เพื่อความรวดเร็ว ผมก็เลยเดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้ แล้วก็มาเปิดคลิปให้ดูกันต่อนะครับ โอเค ไป ก็ถึง หินนี้แล้วเนี่ย ก็อีกไม่ไกลเท่าไหร่ละ ก็จะถึงที่ของ ประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะครับทุกคน ทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ย ผมได้ยินเสียงมาจากบริเวณข้างล่างนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเสียงพวกชาวบ้านที่กำลังหาเห็ดโคนอยู่หรือเปล่านะครับก็ ต้องระวังตัวให้ดีนะครับอาจไม่ใช่ ชาวบ้านที่ ดีสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นพวก โจรป่านะแฝงตัวมาเป็นคนหาเห็ดอย่างนี้นะครับทุกคน ไป เดินทางกันต่อ ดูดิสูงมากๆเลยนะตอนนี้ผมขึ้นมาเนี่ย โอ้ ดูดิทุกคนสูงนะ ชันมากๆเลย ขาขึ้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ขาลงเนี่ยต้องบอกเลยว่า สบายๆแต่ก็ต้องคอยระวัง ของการลื่นด้วยนะเกิดลื่นลงไปเนี่ย มีหวังกลิ้งลงไปแน่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมมาถึงจุดบริเวณนี้แล้วนะ ซึ่ง เป็นจุดที่หิน กว้างมากๆนะเหมาะสำหรับการนั่งพักเลยทีเดียวนะครับ โอเคนี่นะทุกคนที่ผมบอกว่าเห็นวิวนู่นไนนะ ถ้าไม่มีต้นไม้พวกนี้บังนะคงจะสวยงามน่าดูเลยทุกคน ลมด้วยนะทุกคนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะแต่ผมคงจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าผมต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ เย็นมากๆนะ แต่แดดเนี่ยยังแรงอยู่เลยทุกคน นี่ก็เป็นเวลา สองสามโมงแล้วนะ โอเคทุกคนไว้พบกันตอนที่ผมเดินทางไปหา ผู้นำพงษ์ที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมได้เดินทางออกมาจากจุดที่ผมนั่งพักได้สักพักเนี่ยผมก็มาเจอ เหมือนรอยเท้าอะไรหรือคันขุดอะไรสักอย่างตรงนี้นะทุกคน ก็ ตรงนี้เนี่ยผมมาถึงจุดที่องครักษ์เมืองลับแลคอยลาดตระเวนอยู่รอบๆนี้นะ แล้วก็ผมคิดว่าอีกไม่ไกลละเพราะว่าได้ยินเสียงน้ำเนี่ยชัดเจนมากๆก็คงจะถึงที่ของประตูทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะครับทุกคน นะ เพราะว่าช่วง นี้น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ แรงมากๆเลยนะครับทุกคน ไปเริ่มเดินทางไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเองก็จะถ่ายบรรถ่ายแผนบรรยากาศให้ดูกันช่วงระหว่างที่ผมเดินทางไปด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่าอาจจะพูดน้อยลงหน่อยให้ชมธรรมชาติเป็นสัดส่วนใหญ่มากกว่านะครับทุกคนไปทุกคนตอนนี้ก็เสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะหลังจากที่ใกล้จะถึงจุดที่เป็นของเมืองลับแลนะครับไปโอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยเครื่องมันร้อนนะก็เลยหยุดคลิปไปก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมมาถึงทางเข้าเมืองลับแลแล้วนะครับทุกคนประตูทางเข้าเมืองลับแลเอ้าทุกคนใครมาก่อไฟไว้เนี่ยอืมใครมาก่อไฟไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับหรืออาจจะเป็นพวกองครักษ์หรือเปล่าที่ลาดตระเวนนะผมก็ยังไม่เจอผู้นำพงที่นัดให้ผมมาหาท่านตรงนี้เลยนะโอเคทุกคนก็ไม่เป็นไรเรามาละเราก็นั่งรอท่านผู้นำพงไปเลยตรงนี้แต่ผมตกใจมากๆที่ผมมาเจอกองไฟตรงนี้ก่อเองโดยที่ไม่มีคนอยู่แม้แต่คนเดียวนะเดี๋ยวผมสุมไฟให้เพิ่มแล้วกันนะอาจจะเป็นพวกองครักษ์ก็ได้นะครับที่นั่งเฝ้าเวรกันตรงนี้เพราะว่าผมเนี่ยเคยได้ให้ไฟแช็กกับพวกเขากับยังรัฐให้เขาจุดไฟนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งรอท่านผู้นำพงตรงนี้ไปก่อนเรื่อยๆนะครับนั่งอยู่ข้างๆกองไฟด้วยแหละทุกคนก็อุ่นๆไร้ยุงด้วยนะไม่หนาวเลยครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็ไม่ได้มาที่นี่นานเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะรกด้วยทุกคนแต่ไม่รู้ว่าผู้นำพงจะออกมาตอนไหนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะถ้าผู้นำพงออกมาเนี่ยผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนไปทุกคนครับตอนนี้ผู้นำพงออกมาแล้วนะซึ่งคนข้างหลังเหมือนจะเป็นลุงมั่นหรือเปล่า
นี่แหละที่ข้าอยากให้เจ้ามา
ครับผมผู้นำพงครับสวัสดีครับ
จับตัวไอ้มันไว้แล้ว
เอ้าท่านผู้นำพงไปจับมาได้ไงครับ
องครักษ์ข้าช่วยกันจับมัน
อืมครับ
มันทำกับองครักษ์ข้าเจ็บสาหัส
ครับ
และที่สำคัญ มันใช้ความรุนแรงเกินไป
อ๋อครับผู้นำพงษ์
ถูกไหมมัน ไม่ควรทำแบบนี้เลยนะมัน ตามข้ามา
ครับผู้นำพงษ์เชิญนั่งตรงนี้ก่อนครับผู้นำพงษ์
ขอบใจ เดี๋ยวข้าจะให้ไอ้มัน ขอข้ามาขอโทษเจ้าที่มันทำลงไปทุกอย่าง
ครับ
นั่งลง
ครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตรงนี้แล้วกันนะ ที่มัน smooth เรียบดีนะครับทุกคนที่ตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าผู้นำพงษ์ไปจับมาได้ไงนะครับ
ข้าก็พูดอยู่ว่าข้าให้องครักษ์ข้าจับ
อ๋อ ครับผม ลุงมั่น ลุงมั่นไปทำองครักษ์ของเมืองลับแลทำไมครับ
ที่ข้าทำไปอ่ะ ข้า เป็นห่วงลูกสาวข้า
ลุงมั่นไม่ต้องเป็นห่วงจำปานะครับ
แต่เจ้าเป็นห่วงผิดแบบนั้นไม่ได้
ลุงมั่นเป็นห่วง
เจ้าจะทำร้ายคนของข้าไม่ได้รวมถึงคนอื่นด้วย นี่เนี่ย นางจำปีไม่โดนเจ้าทำร้ายนะ
ผู้นำพงษ์รู้เรื่องแล้วเหรอครับ
จำปีเล่าข้าฟังหมดแล้ว
อืม
เจ้าคุยกัน เรื่องที่มันทำไว้
ครับผม
และเจ้าจะให้อภัยมันหรือเปล่า เดี๋ยวข้า
ได้ครับ
จะลงโทษมันโดยการขังคุกใต้ดินเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน
ครับ โอ้ย ก็ มีเรื่องให้เครียดอีกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวคุยกับลุงมั่นแบบ อันนี้ตรงๆไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ลุงมั่น ลุงมั่นทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับบอกความจริงผมมาเถอะครับ
ข้าไม่บอก
ลุงมั่นถ้าลุงมั่นไม่บอกความจริงผมนะลุงมั่นก็จะถูก ลงโทษโดยการขังคุกนะครับลุงมั่นเพราะว่าลุงมั่นเนี่ยไปทำร้ายคนของเขาเกือบ เสียชีวิตเลยนะดีนะที่ผมได้ยินเสียงเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่เจอผมวันนั้นเขาอาจจะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อเลยก็ว่าได้นะลุงมั่น ลุงมั่นเป็นห่วงจำปาผมเข้าใจนะครับแต่ลุงมั่นไม่ควรไปลงกับคนที่ ลาดตระเวน คอยดูแลป่าแบบนั้นนะครับ ลุงมั่นเองก็เคยอยู่เมืองลับแลมาก่อน ลุงมั่นก็น่าจะ รู้ดีนะครับว่า อะไรควรไม่ควรนะครับ
เจ้าทำเกินไปไอ้มัน
ถือว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำพงษ์ยังให้โอกาสลุงมั่นที่จะพูดความจริง ยอมรับผิดนะ และอีกอย่าง ผมไม่รู้ว่าที่การเสียชีวิตของ น้าดอกแก้วเนี่ยเป็นเพราะอะไรลุงมั่นก็ พูดความจริงให้ผมฟังได้ไหมครับ
ข้าไม่รู้
ก็ทุกคน
เจ้ากำลังปิดบังอะไรไว้ไอ้มัน ข้ารู้ ดูจากสายตาท่าทางของเจ้า เหมือนกำลัง เก็บอะไรไว้ในใจ พูดออกมา ข้าไม่ได้ปิดบังอะไรผู้นำพง โทษหนักจะได้เป็นเบา ข้าก็พูดตามความจริง ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าก็พูดมันออกมา ความลับไม่มีในโลก ข้าบอกแค่นี้
ลุงมั่นถ้าลุงมั่นยังปิดบังอยู่เนี่ย ก็มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับลุงมั่นเลยนะ มันจะมีแต่ทำให้ลุงมั่นเนี่ย แย่ลง แย่ลงทุกทีนะ
ข้าก็บอกอยู่ว่าข้าไม่รู้
ก็ผู้นำพงษ์ครับ เขาไม่บอกความจริงก็ตามที่ผู้นำบอกกับผมไว้นะว่าจะลงโทษในการขังคุกใต้ดินนะผู้นำพงษ์
อืม
ก็ให้เขาไปคิดทบทวน
ก็ต้องเป็นแบบนั้น
นะครับผู้นำพงษ์ ว่าเขาควรจะปิดบังอีกหรือเปล่า ทุกคนครับ ก็วันนี้ผมมา ถามทุกให้ทุกคนรับรู้แล้วนะว่าการเสียชีวิตของน้าดอก ดอกแก้วเนี่ย เสียชีวิตยังไง เพราะว่าผู้ไอ้ ลุงมั่นเนี่ยก็บอกผมว่าลุงมั่นแค่ไปเจอ ศพอยู่ข้างๆลำห้วยนะ ผมไม่รู้ว่าลุงมั่นพูดความจริงหรือเปล่า หรือมีอะไรที่มากกว่านี้แต่ลุงมั่นไม่บอกให้ผมรู้นะ
เจ้าเคลียร์ปัญหาเรียบร้อย เดี๋ยวข้าจะพามันกลับ
ได้ครับผู้นำพงษ์ ก็ลุงมั่นครับ ก็ตาม ที่ลุงมั่นทำไว้นะ รับโทษตามที่ลุงมั่นทำไว้ ถ้าลุงมั่นไม่ทำร้ายคนของเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทำถึงขนาดนี้นะ ผมก็ช่วยลุงมั่นได้เพียงเท่านี้ ให้ลุงมั่นคิดทบทวนอีกทีหนึ่ง ว่าจะควร พูดความจริงหรือเปล่า นะครับผู้นำพงษ์ก็
มัน จะทำอะไร จะพูดมันออกมา ข้าจะอยากให้โทษของเจ้าเบาลง ข้า ไม่ได้
ก็ ให้ผู้นำพงษ์กับ
อะไร
ลุงมั่นเนี่ยคุยกันให้
นั่น เป็นไปได้ยังไงที่เจ้าไปเจอดอกแก้ว
ลุงมั่นพูดความจริงให้ผู้นำพงษ์ฟังนะ
แบบ บังเอิญแล้วเจ้า เจอแบบ นางไหลลมหายใจ นางโดนอะไร ทำไมวันนั้นเจ้ารีบเอาร่างนางไปเผา ฮะ ทำไมให้พวกข้าได้เห็นก่อน
ก็ยังว่านะทุกคนที่ผู้นำพงษ์บอกว่า จู่ๆลุงมั่นก็รีบเอาศพน้าจำ
ว่า
น้าดอกแก้วเนี่ย ไปฝังไปเผาเลยนะ
พวกเจ้ารู้ไหมว่า นางดอกแก้วก็เป็น คนใน หมู่บ้านลับแล ข้า ต้องรู้สึกยังไงเมื่อบ้านข้าต้องมาตายแบบนี้โดยที่ข้าไม่รู้อะไร
ผู้นำพงษ์ครับใจเย็นๆก่อนครับ
เจ้าทำเกินไป
ก็ให้เขารับโทษในสิ่งที่เขาทำไว้นะครับผู้นำพงษ์ เราก็เค้นหาความจริงเขาเขาก็ไม่ยอมพูดความจริงนะครับ
ลุกขึ้น แต่ที่ข้าจะพามันกลับแล้ว
ได้ครับผู้นำพงษ์ ลุงมั่นก็ คิดดีๆนะครับ
เดินไป ข้ากลับแล้วชายกิจ
ครับผู้นำพงษ์ขอบคุณมากๆครับที่ออกมาให้ผมได้เจอลุงมั่นนะครับ
ไม่เป็นไร
งั้นลุงมั่นเอ้ยผู้นำพงษ์ครับผมขอตัวกลับก่อนครับ
โชคดี
สวัสดีครับผู้นำพงษ์ โอเคครับทุกคนตอนนี้ลุง มั่นกับผู้นำพงษ์ก็ได้กลับไปแล้วนะซึ่งผู้นำพงษ์เนี่ย ได้เอาตัวลุงมั่นไปขังคุกใต้ดินเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนจนกว่า จะพูดความจริงออกมานะว่าทำไปเพื่ออะไร นะครับแต่อีกอย่าง ผมเนี่ยพยายามให้ลุงมั่นพูดเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้าดอกแก้วเนี่ยเพราะ ด้วยนะ แต่ลุงมั่นก็บอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้าดอกแก้วนะครับทุกคน และอีกอย่างผู้นำพงษ์เขาได้กำชับกับ ลุงมั่นว่า ทำไมต้องรีบ ทำร่างของน้าดอกแก้ว ไวขนาดนั้นไม่ให้เราเนี่ยได้เจอก่อนนะ โอเคทุกคนไม่เป็นไร ก็ ลุงมั่นก็คงได้รับผลกรรมที่ทำไว้นะตอนนี้ โอเคทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวเดินทางกลับบ้านและปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ